ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะฮะ หลายคนก็อาจจะไปหาเมนูเย็นๆเพื่อมาคลายร้อนกันเนาะ แล้วก็อยากจะได้อรรถรสเพิ่มเติมนะฮะ น้ำแข็งก็เป็นส่วนสำคัญที่ให้อารมณ์นะฮะ ให้อารมณ์ที่แบบสุนทรีในการทานของเย็นให้มีความสุขขึ้นเนาะ วันนี้การเลยจะมารีวิวพิมพ์น้ำแข็งนะครับเพื่อนๆ หลายรูปทรงเนาะ วันนี้มาด้วยกัน 2 รูปทรงแต่ 3 ชิ้นนะฮะ วันนี้มีทรงกลม 2 ชิ้นเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะฮะ แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมสีเทาเนาะ นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เอาน้ำเทใส่แล้วก็กดไปใส่ให้มันเกินเบอร์เข้าไปนิดนึงนะฮะ วันนี้รีวิวกับน้ำขวดเนาะ เทน้ำลงไปนะฮะ น้ำสะอาดลงไปในพิมพ์เนาะ เอาให้เกินขีด เขาก็จะมีขีดที่เราบอกเราว่าประมาณเท่านี้เราก็เทให้เกินเบอร์ขึ้นไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เทลงไป นี่อาจจะเป็นน้ำหวานน้ำแบบอะไรประมาณนี้นะฮะ ให้เป็นกาแฟก็ได้เพื่อนๆ แล้วก็เทนมลงไปเนาะ แช่ค้างคืนแล้วก็เทนมลงไปอร่อยเลยนะฮะ ก็กดลงไปให้มีแรงดันขึ้นมาเขาก็ได้เต็มเบ้านะฮะเพื่อนๆกดลงไปให้เกินเบอร์ ที่บอกว่าให้เกินเบอร์ก็คือให้เขาล้นนะฮะ ไม่ให้เต็ม จะได้ไม่ขาดนะฮะ กดลงไปจากนั้นเรา อันนี้ก็จะยากนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ เราก็จะเอาแบบต้องหาลายหาเหลี่ยมนิดนึงนะฮะ กดลงไปแน่นๆเลยนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เอาเข้าช่องฟรีซนะฮะ ฟรีซเอาไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงเนาะ ก็แข็งแล้วนะฮะ เพราะว่าเครื่องเย็นตู้เย็นของเราเขาจะมีความเย็นที่ค่อนข้างโอเคเนาะ หาแก้วใส่นะเพื่อนๆ ใส่เข้าไปปากกว้างไม่พอนะฮะ ปากเขาก็จะแคบนิดนึง เราก็ต้องกดลงไปเบาๆ เขาก็ค่อยๆไหลลงเนาะ แล้วก็จะช่วยเขาโดยการเทน้ำลงไปนิดนึงนะฮะ ทรงกลมออกมาสวยเลยเพื่อนๆ ครั้งแรกอะสวย แต่ครั้งนี้รีบไปนิดนึงน้องเขาก็จะมีความแตกๆนะฮะ แล้วก็เทน้ำลงไปช่วยเขานิดนึง ซื้อมาจากแอปสีม่วงนะฮะ อันทรงกลมก็จะมา9 บาทเนาะ แต่อันเหลี่ยมเนี่ยก็จะแพงนิดนึงประมาณ 80 บาทนะฮะ รวมขนส่งก็ประมาณ100กว่าบาท 150 กว่าเนาะ นี่แล้วไงก็ลองเลือกซื้อกันดูนะฮะ เพิ่มอรรถรสในการทานของเย็น เครื่องดื่มที่แบบกลุ่มๆนิดนึงนะฮะเพื่อนๆ นี่มีความล้นเนาะ ส่วนสี่เหลี่ยมครั้งแรกสวยมาก แต่ครั้งนี้จะรีบไปนิดนึง ลองไปตามกันดูนะเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้วฮะ บาย